บทที่ห้า โต มี ตา โต มี ขา โต มี หู หู โต มี อะไร โต เอา ขา ถู หู ถู ไป ถู มา โต ถู หู ไว ไว แบบฝึก ให้อ่านว่ากออะกะ นักเรียนหัดอ่านสะกดคำและแจกลูกตามคุณครูไปทีละคำครับพร้อมครับ กออะกะ จออะจะ ปออะปะ ออะอะ สออะสะ ชออะชะ ทออะทะ นออะนะ มออะมะ รออะระ ให้อ่านว่ากอเอาเกา อ่านตามคุณครูครับกอเอาเกาดอเอาเดา ตอเอาเตา อเอาเอา รอเอาเรา งอเอาเงา ขอเอาเขา หอเอาเหา สอเอาเสา ถอเอาเถา อ่านเป็นคำไปเลยนะครับ พร้อมครับ ตา ตี โต ไต เตา มา มี โม ไม่ เมา นา นี โน ใน เนา ขา ขี โข ไข เขา